สวัสดีครับ ก็กลับมาอีกครั้งนะครับกับรายการ Rewind the Review นะครับ จริงๆจริงๆชื่อรายการก็ ตั้งว่า Rewind ไปอย่างนั้นแหละ เพราะว่า ช่วงแรกก็มีการ review อะไรที่มันแบบย้อนรำลึกอยู่นะครับ แต่ว่า แต่จุดประสงค์แรกๆจริงๆของชื่อนี้ก็คือแค่ให้มันชื่อมันคล้องจอง นะครับ Rewind the Review นะครับ ก็เพราะเพราะของบางอย่างหลังก็เป็นของใหม่ของอะไรบ้าง แต่ก็ยังใช้ชื่อรายการนี้ในการ review ของที่ชอบอยู่นะครับ วันนี้ก็เป็น จะเรียกเป็น ของเล่นก็ ก็ไม่เชิงเป็นของของประดับแล้วกันนะครับ ก็ ก็เป็น ของที่เพิ่งได้มาแล้วก็ชอบมากนะครับ ก็ แต่ว่าไม่ใช่การแกะกล่องนะ เพราะว่ากล่องเนี่ยแกะแล้วทิ้งไปแล้วนะครับเผลอทิ้งไปแล้ว ก็เลยไม่ได้เป็นการ unbox นะครับ แต่กล่องก็ไม่มีอะไรหรอกครับก็จริงๆแล้วอ่ะเพราะนั้นของสิ่งนั้นก็คือ สิ่งนี้ครับ สิ่งนี้ นะครับหน้าตาเป็นอย่างนี้ นะครับ โอ้หลายคนอาจจะรู้จักนะครับ คิดว่าหลายคนอาจจะไม่รู้จักนะครับ ถ้าไม่ได้เคยเล่นเกมนี้มาก่อน นะครับอันนี้ก็จะเป็นไอเทมหนึ่งนะครับ จากเกมเซลดา นะครับเซลดา อันนี้จะเป็นของภาค เดี๋ยวนะ น่าจะเป็นของภาค Tears of the Kingdom นะครับ อ่าคือจริงๆแล้วเซลดาสองภาคหลังเนี่ยที่เป็น Open World เนี่ยคือ Breath of the Wild กับกับภาค Tears of the Kingdom เนี่ยก็จะเป็นภาคที่ ที่ที่ค่อนข้างโด่งดังในวงกว้างนะครับ แต่ก่อน เล่าให้ฟังว่าเซลดาก็จะเป็นเกมที่ ค่อนข้างเฉพาะกลุ่มนะ เพราะว่ามันจะมีแนวทางที่ เป็นของตัวเองมาก เฉพาะทางนิดหนึ่งคือจะเป็นเกม action adventure นะครับ มีส่วนผสมของ ของ อาร์ พี จี อยู่ด้วยนะครับ แต่ว่าระบบมันจะไม่เหมือนเกม อาร์ พี จี หรืออะไรทั่วไป เพราะว่า มันจะเป็นเกม ที่มีส่วนผสมของ puzzle เข้ามาด้วย นะ puzzle นี่จะอยู่ใน dungeon นะครับ การต้องตีความแก้ปริศนานะซึ่งก็เป็นจุดหนึ่ง จุดเด่นหนึ่งของเกมเซลดามาตลอดนะครับ แล้วก็ หัวใจเนี่ยจริงๆแล้วเป็นไอเทมที่ถ้าใครเล่นเกมก็จะรู้สึกว่า คุ้นเคย เพราะมันเป็นของมีค่ามากนะครับ หัวใจเต็มดวงเนี่ย คือคือเกมเซลดาเนี่ย ถ้าใครไม่เคยเล่นเนี่ย การฆ่าศัตรูเนี่ยจะฆ่าเยอะเท่าไหร่ ก็ไม่มีผลต่อค่าพลังของเรานะครับ เราจะอัพพวกค่าพลังเช่นหัวใจได้จากการเก็บชิ้นส่วนหัวใจเท่านั้นนะครับ ซึ่งซึ่งชิ้นส่วนหัวใจเนี่ยถ้าเก็บ นอก dungeon หรือไม่ได้ฆ่าบอสเนี่ยมันจะเป็นแค่หนึ่งในสี่ นะครับ ต้องเก็บสี่ชิ้นนะครับ ก็จะได้หัวใจเพิ่มหนึ่งดวง แต่ถ้าเราฆ่าบอสใน dungeon เนี่ย นะซึ่งหลาย dungeon เนี่ยมันใช้เวลานานในการ ตีความแก้ปริศนานะครับ ก็จะ เดินทางไปจนถึงบอสเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ของรางวัลที่จะได้หลังจากฆ่าบอส ในแต่ละ dungeon คือหัวใจหนึ่งดวงเต็มนะครับ อันนี้มันจะลอยลงมา ถ้าใครเคยเล่นเกมก็จะเห็นว่ามันก็ค่อยลอยลงมาแล้ว แล้วพอเราหยิบ เข้าไปรับมันเนี่ย เราก็จะได้หัวใจเพิ่มหนึ่งดวงดวงเต็มนะพร้อมกับ เขาเรียกอะไรเสียงเพลงที่คุ้นเคยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น item จริงๆก็เป็นของที่ผมเพิ่งเคย เพิ่งเจอในร้านคิโนะคุนิยะ นะครับ จริงๆแล้วมันอยู่ในรูปแบบกล่องเนี่ยมันดูคล้ายๆหนังสือ เพราะนั้นก็เลยเอาไปรวมไว้กับ ตรงหนังสือ แต่จริงๆข้างในมันไม่มีหนังสือนะครับ แต่เสียดายผมทิ้งกล่องไปแล้วเพราะ กล่องเนี่ยจริงๆมันก็ไม่ค่อยมีอะไร นะครับ แล้วก็คือตอนแรกอะเห็นอยู่ในตู้โชว์ครั้งหนึ่ง แล้วก็เห็นมันหายไป แล้วก็เลยคิดว่าอ๋อมันเป็น ของเล่นมั้งที่ทำมาเฉพาะ ปรากฏว่าเขาขายในรูปแบบคล้ายๆเป็นหนังสือเป็นกล่อง นะครับ อันนี้ก็ก็เลยสอยมานะครับ ราคาก็ถ้าผมว่าถ้าไม่ใช่แพงถ้าไม่ใช่แฟนเกมก็ถือว่าแพงนะครับ แต่สำหรับผมว่าเออคุ้มค่าดีมากนะครับ อันนี้ก็จะมาให้ดูฟังก์ชันของมันนะครับเผื่อใครสนใจก็จริงๆก็ช่วยเขาขายหน่อยก็คือมีที่ร้านคิโนคุนิยะนะครับ ผมเจอที่สาขาเซ็นทรัลเวิลด์นะ นะครับ ก็แต่ต้องหาหน่อยนะครับ มันจะอยู่ตรง shelf หนังสืออ่ะเขารวมๆกันไว้ หรือลองถามหาพนักงานขายดูก็ได้ นะครับอ่ะทีนี้เรามาดูกันว่า มันเป็นยังไงบ้าง จริงๆตัวอย่างที่บอกมันไม่ใช่ของเล่นนะครับ เพราะมันเล่นอะไรไม่ได้ แต่มันจะมีลูกเล่นนะครับ คือมันเปิดไฟได้ นะครับ คือมันจะมีไฟอยู่ข้างในแหละ ใช้ถ่าน นะครับ แล้วก็ เราตั้งในที่มืดมันก็จะเรืองแสง เพราะว่าใน ในเกมจริงๆมันก็จะเป็นแบบเรืองแสงอะนะครับ มันจะเป็น item ที่มันเรืองแสง นะครับมาดูฐานก่อนนะครับ ฐานนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เอาไว้วางก็จะมีเนี่ย มีเป็นแบบชื่อ ชื่อภาคนะครับ อันนี้น่าจะเป็น Breath of the Wild นะโอเคนะครับอ่ะก็ เนี่ยก็จะเป็นตัวที่เขาทำ ทำร่องมาให้มันพอดีนะครับ เวลาตั้งมันก็จะอยู่ได้อย่างนี้ นะครับ มันก็จะพอดีอย่างนี้ เวลาตั้งโชว์ไว้ก็ก็ดูโอเคแล้วนะครับ ทีนี้มาดูฟังก์ชัน ไฟของมันนะครับ ตอนแรกผมก็แกะออกมาครั้งแรกผมผมจะเห็นตรงนี้ก่อน อ๋อ นี่คือนี่น่าจะเป็นจุดที่ทำให้เราต้องแงะ เพื่อใส่ถ่านเข้าไปข้างใน เพราะมันมันไม่ได้มี อ่าเขาเรียก ปุ่มตรงอื่นหรือหรือร่องตรงอื่นให้ ให้เปิดออกมา ตอนแรกผมก็โอ้โห จะให้เอาเล็บงัดหรือเอาไขควงงัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าแต่ตรงนี้เราจะเห็นมัน เป็นสวิตช์ไฟนะครับอ่าอันนี้จะเป็นสวิตช์ นะครับเนี่ยตรงเนี้ย นะครับกดแล้วก็ไฟจะติด แต่ตอนนี้ยังไม่ใส่ถ่าน นะครับ แต่ว่าพอผมแกะเอามาดูจริงๆนะครับ ก็พบค้นพบว่าเขามีฟังก์ชันมาให้แล้วนะครับ นั่นคือนี่นะครับ ตรงนี้นะใต้ฐานเนี่ยจริงๆมันจะเป็นร่องของตัวแท่นเนี่ยนะครับ ฝั่งหนึ่งเขาจะมีอุปกรณ์สีแดงนะครับ เราก็ดึงมา จริงๆอันนี้ผมเห็นในคู่มือแล้วล่ะ แต่มันเป็นภาษาญี่ปุ่น ตอนนั้นก็ จริงๆก็แค่จำได้ว่ามันมีชิ้นนี้อยู่ แต่ไม่รู้คืออะไร นะครับตรงนี้ก็จะเขียน Nintendo นะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้คือที่แงะ นะครับ แล้วก็เขาก็ทำที่ใส่มาให้นะครับ เพราะเราควรต้องเปลี่ยนถ่านกันบ่อยๆ ถ้า ถ้าใครอยากจะเปิดไฟเขาก็เลยมีที่มาให้สุผมว่าดีนะตรงนี้ใส่ไปพอดีเลย นะครับ ตอนแรกผมกดแน่นไปหน่อยนะ <laughs> ต้องไปหาอะไรแงะ เพราะว่ามันจะกดเอาไปจนสุดเลยนะครับอ่าจริงๆกดคาไว้แค่นี้ก็แน่นแล้ว นะครับ แล้วก็เอามานะครับ ทีนี้เราก็เอามาแงะตรงนี้ นะครับ ซึ่ง ซึ่งมันง่ายกว่าที่คิดมากเลยนะ มันแป๊บหนึ่งก็ออกแล้วนะครับ อ่าข้างในจะเป็นอย่างนี้ จริงๆก็ไม่ได้มีอะไร พิสดารนะครับ ก็มีไฟ แอล ซี ดี อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นวงจรนิดหน่อย นะครับ แล้วก็ คือวงจรนี้ก็ใช้ร่วมกับไอ้ปุ่มกดนี่แหละนะครับ อ่ะผมซื้อถ่านมาแล้ว นะครับ เป็นถ่าน เอ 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 นะครับ สามก้อน นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเวลาไปซื้อก็ ผมให้เขาขายสอง สองก้อนไปอย่างต่ำนะ มันก็จะมีเศษนิดนึง แล้วก็เพิ่งค้นพบว่า เออถ่านก้อนเล็กนี่มันแพงนะ แต่ก่อนไม่สังเกตพอซื้อ คือมันต้องซื้อสี่ก้อนอะเนาะ ชุดหนึ่งก็หกสิบเก้าบาทแล้ว ก็เออเฮ้ย ถ่านแพงว่ะ <laughs> นะครับ อ่ะ ทีนี้เราก็ ประกบกลับเข้าไป อ่ะ ถูกนะ โอเค อ่า เนี่ยกดให้แน่นนะครับ โอเค อ่ะ ทีนี้ก็จะไฟติดแล้วนะครับ ชุดเนี่ยจะเห็นไฟติดนะครับ เดี๋ยวผมลองปิดโคมไฟนิดนึงจะได้เห็นว่า อ่า มันมืดนะครับ อ่า นะครับ โอเค อ่า นี่อย่างนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวลองปิดไฟห้องไปเลย นะครับ อ่า ก็จะโอ้โห สวยงามนะครับ เหมือนในเกม ในเกมมันจะลอยลงมานะ นะครับ <laughs> ใครเคยเล่นน่าจะจำได้นะครับ อ๋อ แต่ ข้างหลังเนื่องจากมันติดแผงวงจรมันจะไม่สว่างเท่านะ มันก็จะสว่างแค่ข้างล่าง มันก็สวยข้างหลังจริงๆด้านที่ display น่าจะเป็นด้านหน้านี่แหละนะ มันก็จะเป็นแสงที่กำลังดี นะครับ พอตั้งไว้ ถ้าตั้งมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ผมว่าก็ ดูดีเลยนะครับนี่ก็อย่างที่บอกอะถ้าเป็นแฟนเกมหรือยัง ผมก็ชอบอะไรแบบนี้นะอะไรที่มันดู คือ มันก็ก้ำกึ่ง คนจะมองมันไร้สาระเลยนะครับที่ซื้ออะไรอย่างนี้มาแต่มันก็เป็นผมว่าก็เป็น ความสุขทางใจเนาะที่เราได้เห็นอะไรของ เกมที่เราชอบก็รำลึกถึงช่วงเวลานั้นนะผมว่าจริงๆตัวตัวตัวของมันไม่ได้หยิบมาแล้วรู้สึกขนาดนั้นหรอกนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมเห็นรูปโปรโมทมันจะเป็นอย่างนี้ ผมรู้สึกเออ ทรงคุณค่านะครับทรงคุณค่านะครับแล้วก็เพราะฉะนั้นผมผมก็ตั้งไว้ที่ทำงานนะบางทีเรา เราอยากจะเออ ทำงานเหนื่อยๆนึกถึงโมเมนต์สนุกๆเป็นเขาเรียกอะไรทำให้เราทำงานต่อไปได้ก็อ่ะ ก็ เปิดไฟดูอันนี้ไว้นะครับ อืมโอเคนะครับน่าจะประมาณนี้ นะครับเดี๋ยว อย่าลืมเก็บนี้นะครับผมว่านี่สำคัญมาก จริงๆไอ้ตรงนั้นเนี่ยเราใช้ไขควงแงะก็คงได้แหละไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะครับแต่ว่าไขควงก็คงทำให้มัน บินบินไปนะครับจริงๆนี่ก็ อ่าแงะสองทีก็เริ่ม แต่ไม่อ๋อไม่ใช่ลอกหรอกมันเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะมันมันเป็นมาตั้งแต่โรงงานแล้วมันจะมีร่องๆนิดนึงนะครับก็อย่างที่บอกมาในทำในจีนเนี่ยแหละนะครับ มันก็เนี้ยบจริงๆเนี้ยบนะผมก็ถือว่า โดยรวมก็เนี้ยบมากนะครับ อืมโอเคก็ก็ขอจบการ review นะครับหัวใจจากเซลดานะครับแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ